กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ครับอยู่กันที่เกมจอมยุทธเทพมังกรครับผมเกมมือถือ MMO จากจีนนะฮะมีภาษาไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วแถมภาคไทยด้วยนะระบบครบครันเยอะมากครับเยอะมากจนแบบว่าโอ้โห วันหนึ่งนี่จะทำหมดไหม <laughs> ระบบเกมมันเยอะมากจริงๆครับใครชอบแนว auto MMO ระบบเยอะๆจัดไปเกมนี้ตอบโจทย์ครับ อันดับแรกเลยนะครับเรามาดูอาชีพกันดีกว่าครับเกมนี้นะครับจะมีทั้งหมดสี่อาชีพด้วยกันอาชีพแรกคือจอมทวนนะฮะก็จะเป็นการสู้ระยะประชิดนะครับแล้วก็แต่ละอาชีพเนี่ยจะบอกว่ามีให้เลือกสองสายนะครับเมื่อเราเล่นไปสักพักหนึ่งจะมีสายให้เราเลือกและสามารถสลับสับเปลี่ยนได้ตลอดเวลาด้วยนะครับโอเคอ่าอันนี้คืออาชีพแรกครับจอมทวนครับผมใครชอบอาวุธเท่ๆโจมตีระยะประชิดนี่เลยจอมทวนครับผม ต่อไปกระบี่ครับอันนี้แน่นอนใครเป็นจอมยุทธนะฮะวิทยายุทธล้ำเลิศส่วนใหญ่ถือกระบี่นะฮะใครที่ชอบสายกระบี่หน้าตาหล่อเหลานี่เลยครับชื่ออาชีพว่าเสวียนจงนะฮะถ้าอ่านไม่ผิดนะครับเสวียนจงนะครับก็จะมีสองสายด้วยกันคือสายกระบี่และก็สายปราณนะครับ ต่อไปครับผมอันนี้พินราตรีครับผมก็เป็นทางนักเวทและหมอนะครับเลือกได้ครับ
เสียงพิณเบิกเนตรพิทักษ์จักรวาล
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมก็คงเล่นตัวนี้แหละเป็นนักเวทอะเนาะ อืมสวยงามครับผม อาชีพสุดท้ายครับผมธนูสวรรค์นะก็ใครที่ชอบสายโลลิหรือนักธนูแล้วก็อาชีพนี้ไม่ผิดหวังครับตัวเล็กน่ารักกระทัดรัดสุดๆก็จะมีสองสายด้วยกันก็คือสายธนูแล้วก็สายยานะครับก็คือเป็นสาย summon นั่นแหละครับที่เมื่อกี้เห็นตัวหมีใหญ่ๆออกมานั่นแหละ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมตัดสินใจได้แล้วก็เลือกได้เลยนะครับว่าจะเล่นตัวไหนซึ่งเกมนี้จะล็อกเพศนะครับก็คือพูดง่ายๆ
เสียงพิณเบิกเนตรพิทักษ์จักรวาล
อาชีพตัวเนี้ย อาชีพพินราตรีเนี่ย จะไม่มีเพศชายนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูลักษณะการเล่นกันละกันนะครับเกมนี้จะเป็นเกมแนว auto MMO อย่างที่ผมบอกนะครับคือท่านผู้ชมไม่ต้องไปเสียเวลาในการบังคับอะไรมากตัวเกมจะเดิน quest ให้โจมตีให้คุยให้โดยอัตโนมัตินะครับโอเคไหมอ่าใครที่ชอบแนว auto นะครับไม่ค่อยมีเวลาเล่นเกมเองมากนักเนี่ยเกมนี้ก็โอเคเลยเขา auto ให้เสร็จสรรพเลยเห็นไหมครับกราฟิกก็ดูดีในระดับหนึ่งปรับได้นะครับ สองจุดห้า ดี หรือว่าเป็น ทรี ดี แบบนี้ก็ทำได้บรรยากาศในเกมก็อย่างที่เห็นครับสวยงามเหมือนในอยู่กันในเมืองจีนเลยอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ โอเคนี่สู้กับบอสครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ดูของดิหล่นกันกระจุยกระจายเลยครับผม อ่ะทีนี้เกมเนี้ยมันจะ auto แบบที่เราไม่ต้องกดเองก็ได้นะครับเมื่อเวลามันถึงห้าวิมันจะเดิน quest ให้เองแต่ว่ามันไม่ได้เดินให้ตลอดนะมันเหมือนจะมีโควต้าของมันก็คือเล่นไปจนจบบทตามที่กำหนดเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถที่จะปล่อยทิ้งไว้แล้วมันก็ auto ไปยันเลเวล สามสี่ร้อย อะไรอย่างนั้นไม่ไม่ใช่ไม่ใช่แบบนั้นอ่าเราจะต้องเข้ามาจัดการตัวละครเองด้วยนะครับโอเคไหมอ่านี่ก็คือจะเป็นเบื้องต้นคร่าวๆนะครับในลักษณะการเล่นของเกมนี้ครับและเกมนี้ผมบอกไปแล้วว่าระบบเยอะมากเยอะแค่ไหนเดี๋ยวพาไปดูครับอีกตัวละครหนึ่งผมเล่นไว้แล้วเลเวลเจ็ดสิบกว่าๆเดี๋ยวไปดูกันครับขอย้าย ไอ ดี ก่อน เข้ามาอีก ไอ ดี หนึ่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมเห็นว่าตัวละครของผมนั่งสมาธิอยู่นะครับเหตุผลเพราะว่าเกมนี้มันมีระบบการบอทออฟไลน์ด้วยนะคือเราไม่ต้องเข้าเกมนะครับหรือเราจะเปิดเกมทิ้งไว้แป๊บหนึ่งก็ได้นะมันจะได้รับ อี เอ็กซ์ พี ทั้งคู่นะครับเห็นไหมนั่งสมาธิกันใหญ่เลยนะเพราะนั้นก็สามารถที่จะออฟไลน์ได้นะครับ อี เอ็กซ์ พี ก็ได้รัวๆนะครับผมทีนี้ท่านผู้ชมดูด้านซ้ายท่านผู้ชมจะเห็นว่ามันเริ่มมีกิจกรรมเยอะแล้วใช่ไหมครับบางทีเนี่ย quest หลักเรายังไปต่อไม่ได้เขาจะมีเพดานเลเวลไงว่าเลเวลต้องเท่านั้นเท่านี้ก่อนถึงจะไปทำอย่างอื่นต่อได้ก็ให้พิจารณาพวก quest เขียวครับก็คือจะเป็น quest ย่อยนั่นเองเดี๋ยวท่านผู้ชมดูด้านบนก็ได้ครับเกมนี้มีกิจกรรมแบบเยอะมากเลยนะแต่ถ้าเกิดสำหรับมือใหม่แนะนำเข้าอันนี้ครับ มันจะคอยแนะนำครับว่าท่านผู้ชมเนี่ยเปิดระบบอะไรแล้วและสามารถลงได้กี่ครั้งในวันนี้มันเป็น daily นะครับคือเป็นรายวันนะแล้วเขาก็บอกชัดเจนเลยอ่า dungeon นี้ drop อี เอ็กซ์ พี นะ drop วัสดุ drop อุปกรณ์เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมมาลงพวกนี้ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองเข้าตัวอย่างดูสักกิจกรรมหนึ่งกันแล้วกันนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างอันนี้ครับผมเป็นมิติ อี เอ็กซ์ พี ครับลงแล้วได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะนั่นเองนะครับไปจัดเลย นี่คือตัวอย่างการลงฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี นะครับก็จะมี monster ออกมาเรื่อยๆนะครับเราก็สู้ไปเรื่อยๆ อี เอ็กซ์ พี มันก็เด้งเอาเด้งเอานะครับแล้วก็จะมีแบบว่าปลุกใจด้วยนะด้านขวาบนนะครับสามารถใช้เงินในเกมหรือว่าเงิน cash ที่แจกฟรีก็ได้นะไม่ต้องเติมเงินนะสามารถที่จะเพิ่ม Attack นะครับให้สูงสุดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะเพราะว่ามันเพิ่มได้ห้าขั้นไงสองอันก็คือเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับแล้วมันก็ทำให้เราฆ่า monster ได้ไวขึ้นแล้วก็จะได้รับ อี เอ็กซ์ พี มากขึ้นด้วยนั่นเองครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเล่น quest ไปเรื่อยๆแล้วเจอแบบว่าเฮ้ยไปต่อไม่ได้ต้องเลเวลสูงขึ้นกว่านี้ก่อนลงมาในนี้ก็ได้นะครับก็จะทำให้ได้รับ อี เอ็กซ์ พี ค่อนข้างเยอะเลย เพราะฉะนั้นอย่าลืมมาลงกิจกรรมให้หมดนะครับมีอะไรลงให้หมดเลยทุกสิ่งทุกอย่างนะครับจะได้รับ อี เอ็กซ์ พี อุปกรณ์และก็เงินจำนวนมากนะครับรวมไปถึงด้านซ้ายตรงนี้ด้วยนะครับมันจะมีกิจกรรมมาตามช่วงเวลาถ้าเกิดมีเวลาว่างก็อย่าลืมแวะเข้าไปด้วยกันละกันนะครับและทีนี้ท่านผู้ชมเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆแล้วเนี่ยดูด้านขวาต่อได้นะครับมันจะมีค่า Active ครับก็คือเหมือนกับเป็นกิจกรรมประจำวันน่ะยิ่งเราผ่านกิจกรรมเยอะก็จะได้รับรางวัลเพิ่มเติมมากขึ้นไปด้วยนะครับและก็ยังมี guideline ด้วยนะว่าเอ้ยอยากจะได้ค่า Active มากขึ้นเนี่ยสามารถกดปุ่มไปได้เลยมันก็จะพาไปแบบนี้ครับผมซึ่งอันนี้ก็คือเขาแนะนำให้เรามาเข้าศึกชิงเจ้ายุทธจักรครับแค่ดูปุ๊บก็รู้ปั๊บครับว่าคือการ พี วี พี นั่นเองนะครับเวลาเราจะไปสู้กับใครเนี่ยดูตัวเองนิดหนึ่งครับว่าพลังเท่าไหร่ถ้ามันขึ้นแดงๆอย่างเงี้ยคือเขาพลังเยอะกว่าผมไงไม่ไม่ควรเข้าไปสู้นะครับก็เอาคนนี้ก็แล้วกันเนาะมีบอกชัดเจนนะครับว่าพลังเขาเท่าไหร่แล้วสู้กับเขาแล้วจะได้ อี เอ็กซ์ พี เท่าไหร่นะครับอ่ะลองเลยก็แล้วกันนะครับบรรยากาศ พี วี พี ครับผม สำหรับการ พี วี พี ก็ง่ายๆนะครับมันไม่ได้สู้กันแบบเรียลไทม์นะครับในโหมดนี้ก็คือจะเป็นการสู้กับ เอ ไอ ของคนที่เราเลือกมานั่นแหละครับสามารถปิดบอทเล่นเองก็ได้นะครับก็เขาไม่ได้ห้ามอะไรนะครับสามารถเล่นเองได้นะครับ พอชนะแล้วก็อย่าลืมเอาพวกแต้มเกียรติยศทั้งหลายแหล่นะครับเอาไปแลกได้ที่ร้านค้าคะแนนตรงนี้เลยเห็นไหมครับก็จะมีของให้แลกเปลี่ยนมากมายครับผม ทีนี้เรามาดูกิจกรรมเพิ่มเติมดีกว่าด้านบนนะครับก็จะมีสงครามระหว่างเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะ แต่ว่ายังไม่เปิดนะครับ ก็บางคนอาจจะบอกว่าในเซิร์ฟเราเนี่ยอาจจะไม่มันนะฮะอาจจะไปสู้กับเซิร์ฟอื่นอะไรเงี้ยมันก็จะมีสงครามข้ามเซิร์ฟอยู่ด้วยนะครับก็มีแบบทั้ง พี วี พี ทั้งล่าบอสอะไรเงี้ยมีด้วยนะครับมีศึกชิงดินแดนด้วยนะครับแต่ว่าอันนี้ต้องมี clan ก่อนนะครับถึงจะเข้าร่วมได้ นอกจากนี้นะครับยังมี World Boss นะครับก็คือเป็นราชาปีศาจนะครับสามารถที่จะไปดักตบมันได้เลยเพื่อเอาไอเทมต่างๆมากมายเดี๋ยวตัวอย่างไปสักอันหนึ่งแล้วกันอันนี้ก็แล้วกันเนาะไปเลย มาถึงบอสแล้วครับผมไม่มีใครตีครับผมตีคนเดียวเลยชิวๆครับก็อาจจะตีนานหน่อยเพราะว่าสู้คนเดียวไงซึ่งการสู้กับบอสเนี่ยจะได้รับอุปกรณ์ที่ค่อนข้างดีมานะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราได้มาซ้ำๆกันเนี่ยเราเอาไป craft ต่อได้เลยนะมันมีระบบการ craft นะครับเนี่ยเราสามารถกดตัวบวกตัวนี้ได้นะเพื่อที่จะเปลี่ยนหน้าจอ interface เห็นไหมครับระบบเกมนี้จะค่อนข้างเยอะมากเดี๋ยวค่อยๆนำเสนอไปกันแล้วกันนะครับระหว่างนี้ก็ ไม่ได้ทำอะไรอ่ะเพราะว่ารอบอสตายไงตีคนเดียวอาจจะนานนิดนึง โอเคเมื่อชนะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็อย่างที่เห็นนะครับของนี่ drop กระจุยกระจายเลยครับแล้วก็ถ้าเกิดมีของใหม่มามีระบบ auto equip เนาะเราจะรอบอสเกิดก็ได้นะครับหรือจะไปตีบอสตัวต่อไปก็ได้แต่ดูเลเวลตัวเองนิดนึงอะนะโอเคนะครับก็อันนี้คือจะเป็นกิจกรรมแค่ตัวอย่างเท่านั้นนะครับอย่างที่ผมบอกต้นคลิปเลยนะครับเกมนี้มีกิจกรรมเยอะมากใครที่ชอบแนว MMO แบบหนังจีนกำลังภายในเนี่ยผมบอกเลยเกมนี้เล่นได้ยาวมากครับคือเอาเป็นว่าเล่นจนไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่นเลย <laughs> กิจกรรมเยอะจริงๆเยอะมากๆครับผม เดี๋ยวพูดถึงเรื่องเพื่อนบ้างดีกว่านะครับถ้าเกิดเราอยากจะเล่นกับเพื่อนได้ไหมแน่นอนเกมนี้เป็นเกมแนว MMO นะครับเราก็สามารถเล่นกับเพื่อนได้อยู่แล้วล่ะดูด้านซ้ายเด้มีระบบทีมด้วยเห็นไหมครับสร้างธงสร้างทีมได้นะครับชวนเพื่อนเข้ามาในทีมได้หมดหรือถ้าเกิดว่าเราเจอคนขาจรเนี่ยอยู่ข้างๆเนี่ยเราแตะที่รูปเขาได้นะครับมันก็จะมีเรื่องของการเพิ่มเพื่อนด้วยเห็นไหมครับอ่าเชิญเข้าทีมอะไรเงี้ยเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเกมนี้เป็นแนว MMO นะมันสามารถที่จะเล่นกับเพื่อนๆได้นะครับโอเคก็ add กันให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วก็ชวนกันเข้าตรงเข้าตี้อยากจะไปทำอะไรก็เชิญครับผมไปได้ครับ โอเคทีนี้เดี๋ยวเราไปดูระบบอย่างอื่นกันบ้างในการครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างดูทีละอันเลยก็แล้วกันเอาเอาแถวล่างก่อนนะสัตว์ยานก็คือจะเป็นตัวของสัตว์เลี้ยงนั่นเองเล่นไปสักพักหนึ่งเราก็ได้น้องตัวนี้มาแล้วนะครับแล้วก็จะมีการอัพกงอัปเกรดด้วยนะแล้วก็มีการเหมือนกับว่าเอาของมาติดตั้งให้กับสุนัขนะครับอันนี้คือถือว่าเป็นของชนิดหนึ่งนะมันไม่สามารถใส่น้องคนนี้ตรงหมาได้นะมันสลับกันไม่ได้ครับก็พูดง่ายๆคือเป็นของที่เอาไว้ใส่ให้น้องหมาแล้วก็น้องหมาก็จะเก่งขึ้นนั่นเองนะครับแล้วมันก็ไม่ได้มีแค่น้องหมาตัวเดียวนะมันก็มีหลายตัวนะ เนี่ยน่ารักน่ารักก็มีเห็นไหมครับ อันดับต่อมานะครับเป็นของวิเศษครับของวิเศษอันนี้เราจะปลดล็อกตามเนื้อเรื่องนะครับก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราสามารถอัปเกรดได้นะครับโดยใช้แก่นของวิเศษก็เล่นไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวมันก็ได้อ่าแล้วมันก็จะมีการแบบว่าใส่ไอเทมให้กับตัวของ อาวุธเช่นเดียวกันนะครับก็จะมีหลายหมวดเห็นไหมอันเนี้ยผมสามารถใส่ได้แล้วแต่ว่าไม่มีของไงก็เลยไม่สามารถอัปเกรดได้นะฮะเดี๋ยวก็จะมีเรื่องของ skin ด้วยครับในอนาคตไม่ได้มีแค่ดาบอย่างเดียวครับจะมีอย่างอื่นด้วยซึ่งมันก็จะบวก status ให้กับเราหมดเลยเห็นไหมครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นอาวุธเซียนก็แล้วกันโอ้โหอย่างเท่ อันต่อไปยานอาวุธครับผมข้างๆกันนะครับ ยานอาวุธก็คือสรุปง่ายๆนะ เป็นเหมือนกับตัวละครอื่นที่มาช่วยเพิ่มความสามารถให้กับเรานะครับ อันนี้คือผมมี สาม ตัวแล้วนะครับ ตัวนี้สามารถอัปเกรดได้ด้วยนะ ก็คือใช้อันนี้ครับทรายอุกกาบาตก็เล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้ครับ สามารถอัปเกรดอัพขั้นอัพดาวได้ครับผม แล้วก็มีบุพเพสันนิวาสด้วยนะ เอาใครลงไปคู่กับใครแล้วจะได้รับโบนัสเพิ่มเติมนะครับ แล้วเวลาเราจะใส่เราใส่ได้ยังไง มาที่ขายครับผม เห็นไหมครับ มันสามารถใส่ได้นะครับ แล้วก็ใส่ได้มากขึ้นตามแต่เลเวลของเราด้วย ยิ่งเลเวลสูงยิ่งใส่ได้หลายคนนะครับ ต่อไปคัมภีร์ครับผม อันนี้ก็คือเหมือนกับเป็นตัววิกินั่นแหละ บอกแค่ว่าถ้าเกิดเราเปิดใครได้คู่กับใคร แล้วมันจะปลดล็อกความสามารถเพิ่มเห็นไหมครับ เพราะนั้นสะสมน้องๆไว้เยอะๆเนี่ย หรือว่าการ์ดไว้เยอะๆเนี่ย ก็จะทำให้เราเก่งขึ้นอีกจำนวนมากเลยนะครับ และทีนี้การ์ดพวกนี้หามาจากไหนล่ะ มันมีกายปองครับ อยู่อันสุดท้ายเลย แล้วมันเปิดฟรีด้วยนะวันละหนึ่งครั้ง ซึ่งผมก็เปิดไปแล้วก็ได้ตามที่ท่านผู้ชมเห็นนั่นแหละ และเดี๋ยวเราเล่นไปเรื่อยๆ เราจะได้หยกมังกรมาครับ ใช้ในการเปิดฟรีได้ด้วย แต่เดี๋ยวผมรอให้ครบเก้านะผมเปิดทีเดียวจะดีกว่าเนาะ แล้วถ้าเกิดไม่มีเลยเราเราซื้อได้ไหมอ่ะลองกดซื้อดูนะครับ จะเห็นว่าใช้เพชร สองพันหกร้อยสามสิบ นะครับ ซึ่งเพชรอันนี้ต้องเติมนะ เพชรอันนี้ต้องเติมเงินนะครับ จะไม่เหมือนตำลึง ตำลึงเนี้ยจะได้จากกิจกรรมต่างๆในเกมนะครับ อันต่อไปเป็นชื่อยศครับผมก็ง่ายๆครับ เวลาท่านผู้ชมเนี่ยเล่นไปเรื่อยๆ จนค่าพลังลบถึง และมีไอเทมตามที่เขาบอกเนี่ยสามารถจะมาอัปเกรดได้ พอยศเราขึ้นปุ๊บ ซี พี นะครับ หรือความเก่งของเราก็จะขึ้นตามไปด้วยอีกนะครับ ก็อันนี้เรียกได้ว่าเป็นผลพลอยได้จากการเล่นกันละกัน ขยันเล่นมันก็อัปเกรดได้เอง ต่อไปการสร้างครับผมคือโซนของการอัปเกรด เกมนี้เราไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องของการอัปเกรดมากนัก เพราะว่าเวลาเรากดอัปเกรดมันมีคำสั่งอัพลวด กดปุ๊บมันก็อัปเกรดให้เลยทุกอัน ถ้าเกิดว่าเรามีวัตถุดิบมากพอ และอย่างหนึ่งคือเวลาท่านผู้ชมเปลี่ยนอาวุธนะครับ ไม่ต้องไปเสียเวลาตีใหม่นะ มันเหมือนกับเราตีไปแล้วเรียบร้อยเลยอ่ะ มันมีการโอนข้อมูลให้ มีการโอนค่าตีบวกให้กับอุปกรณ์ใหม่ที่เราใส่ เพราะนั้นตีบวกไปได้เลยไม่ต้องซีเรียส และนอกจากนี้มีการยัดรูนด้วยนะ อัญมณีต่างๆ ซึ่งมันก็อัปเกรดได้เช่นเดียวกันนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีการตีบวกแบบชุดเซตด้วยนะครับ แต่ว่าจะต้องเลื่อนขั้นไปขั้นสี่ก่อนนะครับ ถึงจะตีบวกได้นะครับ มันจะได้รับตัวของเซตเพิ่มเติมด้วย เอาพูดง่ายๆคือทำให้เราเนี่ยมีค่าความสามารถพื้นฐานเพิ่มเติมด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราตีไปหลายๆส่วนนะครับ สองชิ้นจะได้เจ้านี่ สี่ชิ้นจะได้เจ้านี่ หกชิ้นจะได้เจ้านี่ แต่ว่าอันนี้ต้องเล่นไปไกลกว่านี้นะครับ ถึงจะทำได้ ส่วนสุดท้ายเป็นการผนึกครับ ก็คือการคราฟของนั่นเองครับ เมื่อกี้เราไปสู้กับบอสมา ท่านผู้ชมน่าจะเห็นแล้วใช่ไหมครับ มัน drop ของมาเยอะเลยนะครับ แล้วก็ของจากบอสพวกนั้นเนี่ยแหละครับ เราสามารถมา craft ให้มันดีขึ้นได้นะครับ ต่อไป skill ครับผม skill เนี่ย ถ้าเกิดพูดถึงการอัปเกรด skill เนี่ย มันง่ายๆ กดอัพรวบเดียวเลย จบ แต่ว่าเกมนี้อย่างที่บอกตอนต้นใช่ไหมครับ มันมีสองสาย ซึ่งถ้าเกิดอยากจะอัปเกรดเพิ่มเติมกดตรงด้านขวาได้เลยนะครับ มันจะมีสองสายเห็นไหมครับ อ่าแล้วก็เราจะได้รับแต้ม skill มาจากการเล่นอยู่แล้วนะครับเนี่ยเมื่อเลเวลถึงตามที่กำหนดจะได้แต้ม skill มา เราสามารถมาอัปเกรด support เพิ่ม status ให้กับเราได้ตรงนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านผู้ชมเล่นตัวไหนเนี่ยก็อย่าลืมนะครับ เปลี่ยนสายแล้วกดเปิดใช้สายด้วยนะ อ่ามันก็จะทำการเปลี่ยนสายเห็นไหมครับ ส่วนเรื่องของแต้มมันจะไม่คำนวณข้ามกันนะ คือพินผมมี สิบ แต้มใช่ไหม ผมก็สามารถอัปเกรดของสายพินได้เลย สิบ แต้ม heal ก็เป็น สิบ แต้มแยกจากกันนะครับท่านผู้ชมก็เลือกเอาเองแล้วกันว่าจะอัปเกรดอะไร และอยากจะใช้สายไหนนะครับ ต่อไปดำรงชีพครับผม อันนี้ก็คือจะเป็นส่วนของการมาอัปเกรดความสามารถเพิ่มเติมนั่นเอง เดี๋ยวเล่นไปไกลกว่านี้ครับท่านผู้ชมจะมีเรื่องของการตกปลาค้าขายอย่างรู้ด้วยนะ มีปรุงอาหารด้วยนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็น life skill นั่นแหละ แต่เราต้องไปตกปลามาก่อนไง ซึ่งระบบไอตัวตกปลาเนี่ยมันยังไม่เปิด มันต้องเลเวลร้อยสิบก่อนนะ ถ้าเกิดตกปลาได้แล้วเนี่ยไปตกปลามาแล้ว craft อาหารทานเองได้ด้วยนะ เพราะเกมนี้เนี่ยไอตัวของค่าพลังอะครับ มันจะมีหมดด้วยถูกไหม มันจะไม่ได้เติมให้เราตลอด เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันหมดเมื่อไหร่อะเราอาจจะซื้อพวกอาหารหรือว่า craft อาหารเนี่ยมากินได้นะครับ เพื่อให้ เอช พี ของเราเนี่ยมันเด้งนะฮะ ส่วนอันสุดท้ายนะครับก็คือจะเป็นการฝึกฝน อันนี้ก็คือจะเป็นตัว passive skill นั่นแหละครับ ถ้าเกิดว่ามีแต้มมากพอมีเงินมากพอจะอัปเกรดอะไรก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยครับ มีเยอะเลย ต่อไปเป็นระบบแต่งงานนะครับ ซึ่งอันนี้ขอข้ามกันละกันนะครับ เพราะว่ามาเล่นคนเดียวครับ ไม่รู้จะแต่งงานกับใครนะครับ ซึ่งการแต่งงานเนี่ยไม่ต้องกังวลว่าจะแต่งไม่เป็น เขามีขั้นตอนแต่งงานครับ เนี่ยเขาบอกชัดเจนเลย ต้องเลเวลหกสิบห้าก่อนระบบแต่งงานจะขึ้นนะครับ แล้วก็จะสามารถแต่งงานได้ยังไงบ้างเห็นไหมครับ พอแต่งงานแล้วนะครับ ผมจะบอกว่ามันมีอีกหลายระบบครับที่ทำให้คู่รักเนี่ยแต่งงานกันแล้วเนี่ยเก่งขึ้นได้นะครับ เพราะฉะนั้นเกมนี้ควรหาคนแต่งงานด้วยนะครับ เพราะมันมาสามารถเพิ่มความสามารถต่างๆ ได้เพิ่มเติมนะ อย่างเช่นอย่างเงี้ย คู่รักช่วงนี้นันขั้นหนึ่ง status บวกเท่านี้แล้วถ้าเกิดว่าเราไปเข้าร่วม dungeon เออมันมี dungeon ของคู่แต่งงานด้วยนะ มันก็จะ drop ของมาด้วย แล้วก็เอาของไปอัปเกรดตัวกุญแจผูกใจนะครับ ก็จะทำให้ตัวของค่าความสามารถของตัวละครเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ เพราะนั้นคนโสดสู้คนแต่งงานอาจจะลำบากนิดนึงนะ <laughs> เราเล่นเราเล่น นอกจากนี้นะครับยังมีระบบลูกน้อยด้วย อันนี้เป็นเกมแรกเลยนะเนี่ยที่ผมเห็นนะไม่รู้นะว่ามีเคยมีเกมไหนมาก่อนหรือเปล่า แต่ผมเพิ่งเคยเห็นนะในเกมมือถือ MMO จากจีนเนี่ยเฮ้ยมันมีระบบลูกน้อยด้วยเว้ยเออน่าสนใจมากนะ ก็มาช่วยเพิ่ม status ให้กับเราได้อีกมากโขเลย แต่ว่ากุญแจผูกใจเนี่ยหรืออันเนี้ยของสามีและภรรยาต้องไปเลเวลสี่ทั้งคู่ก่อนนะครับ เออ น่าสนใจมาก น่าสนใจมาก ต่อจากการแต่งงานก็คือชุด costume ต่างๆ นั่นเองนะครับ เกมนี้ก็มีการแจก costume ด้วยนะ เล่นไปพักๆหนึ่งก็จะมีการแจกมาให้ ซึ่ง costume เกมนี้มันจะมี status ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ลองดูแล้วกัน ถ้าใครชอบ costume อันไหนนะครับ ก็คลิกดูแล้วก็กดปลดล็อกครับ เขาจะมีบอกครับว่าต้องไปทำอะไร ส่วน costume แรกๆเนี่ยก็ได้จากการผ่านภารกิจไปเรื่อยๆนั่นแหละครับ โอ้ costume นี้เท่อะเท่มากเท่มาก อื ม ลองดูกันแล้วกันครับ มีสวยๆเท่ๆเพียบไปหมดเลยครับ นอกจากชุดแล้วยังมีฉายาด้วยนะ ก็เล่นไปเรื่อยๆนะ ฉายามันบวก status ด้วยนะ เพราะฉะนั้นได้ฉายาอะไรมาดูนิดนึงครับ มันบวกอะไร เหมาะกับเราหรือเปล่า ลำดับถัดมานะครับจะเป็นชีพจรนะครับ ก็อันนี้ก็คือเหมือนกับเป็นหมู่ดาวอะไรเงี้ย หรือว่าชีพจรภายในร่างกายอะไรเงี้ยเนาะ อัปเกรดครบแล้วก็จะมีกระบวนท่าใหม่ๆขึ้นมาให้อัปเกรดนะครับ มันก็จะเพิ่มความสามารถได้อีก สังเกตอะไรไหมครับ เกมนี้นะ มันจะมีระบบย่อยเยอะมากที่จะทำให้ตัวละครเราเก่งได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเกมนี้มิติในการที่จะเล่นเนี่ยค่อนข้างเยอะ เพราะมันมีหลายระบบมากๆเลยไงที่จะทำให้เราเก่งขึ้นได้อะเยอะแบบเยอะมากจริงๆนะครับ ต่อไปนะฮะก็จะเป็นการอัพขั้นนะครับ นี่ก็คือจะเป็นอาวุธของเราเหมือนกันนะครับ สามารถที่จะอัพขั้นได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วจะมีพวกรอยเท้าด้วยนะ เวลาเดินอ่ะมีรอยเท้าด้วยนะ แล้วก็มีไอ้นี่ด้วยนะครับ บวกความสามารถให้กับตัวละครด้วยนะฮะ แล้วมีพูดด้วยแต่พูดยังไม่เปิดครับ ต้องเลเวลแปดสิบก่อนนะ เล่นอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวระบบพูดก็จะเปิด ส่วนข้างๆกันครับ มีสัตว์ขี่ด้วยนะครับ ก็สัตว์ขี่เกมนี้ผมชอบอย่างหนึ่งคือ เดิมทีมันไม่ได้หน้าตาอย่างนี้นะครับ เดิมทีมันจะเป็นม้าแบบนี้ครับ แล้วเราก็อัปเกรดไป พออัปเกรดถึงระดับหนึ่งแล้วเนี่ย มันจะได้รับ skin มาแปลงกายได้เลย ซึ่งฟรีนะครับ ฟรี หลายๆเกมเนี่ยมันจะเติมเงินใช่ไหม หรือไม่ก็กว่าจะได้แบบสัตว์ขี่เท่ๆมันนานไง แต่เกมนี้เล่นแป๊บเดียวก็ก็ได้ครับ เพราะว่าวัตถุดิบในการที่เราได้มาเลื่อนขั้นสัตว์เลี้ยงเนี่ย ช่วงต้นมันได้ง่ายมากเลย เล่นแป๊บๆเนี่ยก็สามารถอัปเกรดจนได้ skin ใหม่ๆขึ้นมานะครับ อย่างเช่นอย่างเงี้ยหมาป่าก็เท่ไปอีกแบบหนึ่งนะครับ เห็นไหมเห็นไหมไม่เห็นใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเดินให้ดู อีอ่า นี่ครับ อย่างที่บอกนะ เวลาเราไม่ได้เล่นนะครับ ปล่อยหน้าจอทิ้งไว้แป๊บหนึ่งมันจะเข้าสู่โหมดไอ้นี่ไง เขาเรียกว่าอะไรนะ โหมดออฟไลน์อ่ะ เออ นั่งสมาธินะครับ มันก็จะได้อ่าได้รับ อี เอ็กซ์ พี เนาะ เนี่ยครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะ เท่ๆครับผม แล้วก็อันสุดท้ายสำนักครับผม ก็อันนี้อาจจะทดสอบให้ดูไม่ได้ เพราะว่าเกมนี้จะสร้างสำนักเนี่ย มันจะต้องใช้เงิน cash ที่ที่เติมอ่ะ ที่เติมอ่ะ แล้วก็มันเต็มกันหมดแล้วอ่ะ ก็เลยไม่รู้จะ test ให้ดูยังไงนะครับ เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครเล่นจริงจังเนี่ย มาสร้าง clan นะครับ แล้วก็ชวนเพื่อนๆกันเข้ามาอยู่นะฮะ เพราะว่ามันมีบางกิจกรรมที่จำเป็นจะต้องเข้า clan ด้วยถูกไหมล่ะ เออ ก็ลองดูกันแล้วกันนะครับ โอเค และนี่ก็คือระบบคร่าวๆของเกมนี้นะครับ ในช่วงเลเวล เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ แน่นอนมันมีเยอะกว่านี้อีกมากนะครับ มีเยอะกว่านี้อีกมาก อย่างที่บอกแหละครับว่ามาเล่นเกมนี้แล้วเนี่ย แทบจะไม่มีเวลาทำอย่างอื่นเลย <laughs> ระบบเยอะจริงๆ ระบบเยอะจริงๆครับผม ส่วนด้านขวาบนนะครับ อะไรที่มันขึ้นแดงๆ ท่านผู้ชมลองเช็คดู บางอันเนี่ยเป็นพวกกิจกรรม แจกรางวัล ทำภารกิจต่างๆ ปุ๊บ แจกคงแจกของ รางวัล login รางวัลออนไลน์ รางวัลภารกิจ เจ็ด วันอะไรเงี้ย มาเช็คเลยนะครับ แจกฟรีจะค่อนข้างเยอะนะครับ ค่อนข้างเยอะ ส่วน option ของเกมนี้นะครับ ที่ข้ามมาก็คือจะอยู่ด้านขวาล่างนะ ตรงตั้งค่านะครับ ใครอยากจะมาปรับกราฟิกก็มาปรับได้เลยนะครับ ขนาดคนที่อยู่ในหน้าจอเยอะเกินไปก็มาปรับได้นะครับ จะได้ประหยัดแบตเตอรี่นะ ใครที่เล่นในมือถือเนาะ มุมมองเขามีให้เลือกตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมครับ ว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ ก็ลองดูกันแล้วกันนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับ ท่านผู้ชมถ้าเกิดใครสนใจเกมนี้ก็ลิงก์ Download อยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ จัดไปครับผม แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเจอกันใหม่ครับ